ข้าวผัดกะเพราหมูสับทำยังไงให้อร่อยเหมือนเดิมทุกจาน เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเวลาเราทำผัดกะเพรากินทุกครั้ง หรือไปซื้อที่ร้าน รสชาติไม่อร่อยเหมือนเดิม จืดไป เค็มไป หวานไป เราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปชมกันเลยวัตถุดิบหนึ่งจาน หมูสับหนึ่งร้อยกรัม ใบกะเพรา ซอสผัดกะเพราทำเองสองช้อนโต๊ะ พริกแห้งเจ็ดเม็ด กระเทียมไทยห้ากลีบ เหล้าจีนสองช้อนชาค่ะ เริ่มจากเด็ดใบกะเพรา ล้างน้ำ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำโขลกพริกกระเทียม โขลกให้แหลก เผ็ดอร่อยดีค่ะ พร้อมผัดแล้วลงมือกันเลย ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ใส่หมูสับผัดก่อน ผัดหมูให้สุก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นใส่พริกกระเทียมผัดให้มีกลิ่นหอม ใส่ซอสผัดกะเพราที่ทำเอง เคล็ดลับนี้เลยค่ะ ซอสเดียวจบเลยไม่ยุ่งยาก รสชาติคงที่ค่ะ ใส่เหล้าจีน เพิ่มความหอมกลมกล่อม ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สุดท้ายใส่ใบกะเพราผัดจนสุกใบจะได้ไม่ดำค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดใส่จาน ถ้าทำแบบนี้รสชาติอร่อยเหมือนเดิมทุกจานแน่นอนค่ะ